สวัสดีครับพบกับช่อง GREENTEA TV นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเมกาสะพานเหล็กครับ Mega Plaza ครับสะพานเหล็กนะครับ ครับ เราเดินไปดูเลย นี่บรรยากาศด้านนอกก็ รถค่อนข้างติดครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูชั้นหนึ่งกันเลยครับ ข้างล่าง ชั้นหนึ่งก็จะเป็น โมเดล ฟิกเกอร์ ของเล่น อันนี้น่าจะเป็นพวกที่เขาเรียกอะไรที่ว่าทำสี Warhammer ครับอ่าใช่ เป็นชุดขายของ Warhammer อืม นี่เป็นชั้นหนึ่งก็จะมี แมคโดนัลล์ ก็จะมีอ่า เครื่องเล่นเกม เอา ขึ้นบันไดไปชั้นสองอย่าง ชั้นสอง ชั้นสองก็จะเป็นพวกฟิกเกอร์ ครับ ไปดูร้าน ฟ้าบีบีกันนะร้านดังใน Facebook เลย ราคาเล้าใจสิ
สวัสดีครับ
ครับ
เปิดสั้นไหมพี่
แล้ว ขอดูกันพี่ขอดูกัน
ได้ได้
อืม อืมโดนใจทุกตัว ชาโดนี่ก็สวย ก๊อกนี่ก็สวย พี่มีลูกซองคัดปอกไหมพี่
มีครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ลูกซองคัดกล่องเท่าไหร่พี่หน่อย
ตัวไหนครับพี่ ตัว
ลูกซองก็ตัวคัดปอกไม่ได้วางตัวมีแต่ตัวนี้ที่วางไว้
อ๋อ เป็นไม้อะ อันติดดอทติดอะไรไม่ได้เลย ไม่มีรางติดดอทเลยพี่
ถ้าจะเอาตัวนั้นต้องเป็น
ตัวนี้ไม่คัดเหรอ ตัวนี้
ไม่คัดครับ
อ๋อเอาเก้าพันเก้าขอบคุณมากครับพี่ นะครับ ร้านฟ้าบีบีกันนะครับ ไป มีตัว การ์ตูนครับ ก็มีของแต่งอ c เซสซอรี่ต่างๆนะ นี่เป็น ของพารันของจอห์นวิกครับ ก็มีเครื่องแบบนะครับ ไปก็ มีแผ่นซีดีการ์ตูนนะครับ
แล้วทำไมทำไมไม่ไปอยู่
นี่ของงานโตเกียวมาลุย เนี่ยสวย
กลัวประตูจะถีบหน้ามัน
นี่อีกร้านหนึ่งครับ ร้านนี้ก็มีนะ สวยๆทุกร้านเลยครับ ดูพวก อุปกรณ์แต่ง มีสโคปด้วยครับ แล้วก็เป้า นี่น่าจะเป็นกล่องจุ่ม นี่เป็นฟิกเกอร์ นี่โมเดล ไอรอนแมนด้วยครับ ชุดมา โมลีน ก็จะมีตัว นี่จะเป็นพวก เกมคอนโซลครับ ร้านนี้น่าจะขายคอนโซล เราก็จะเป็น
อ๋อแต่เป็นคนอื่นแทน
อันนี้มีเซียนออโต้โอ้โหครับ ห้อง โอ้ เนื้อ มา
กระชิงครับสองกล่อง
สองห้องเลยเหรอ
ครับ
เพราะว่า ซี อี โอ อ้ามเจ้าของแบรนด์มาดิสตูดิโอ
ทำไมจะต้องเวท้าความอะไรไกลขนาดนั้น
นี่ก็
นี่กูช่วยน้องมึงขายของไม่ดีใจ
โอ้ชั้นสองนี่เดินไม่ทั่วเลย นี่มี เขาเรียกอะไรอ่ะทอย ท็อปทอย นี่ ลำกล้องสั้น เอ เค ไม่มี sniper rifle
นี่ไงไฟอะไรมันสว่างสว่างส่องมาร้าน
五千多吧，五千多铢。
นะครับ มี อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับคอนโซลนะครับ เขาเขาตั้ง มี เสื้อผ้าด้วยครับ เราขึ้นไปดูชั้นสามกันต่อเลยครับที เซียนเข้าไปอย่างเซียนยังไม่ไปเลย ต่อ ไปต่อชั้นสาม ขึ้น ชั้นสามก็จะมีพวกฟิกเกอร์โมเดลของเล่นนะครับ เนี่ยครับเป็นพวกนี่มีเรื่องดราก้อนบอล One Piece นะครับ แล้วก็ หลายเรื่องนี่ก็เป็น อะไรวะสแลมดังอ่ะ เป็นโมเดล โมเดลรถ มีเฟอร์รารี่ ลัมโบกินี่นะครับ คนไหนชอบก็มาเดินได้นะครับ ที่ Mega Plaza สะพานเหล็กครับ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะซื้ออะไร เพียงแต่ว่า
นี่ก็จะเป็นตัว ร้านขายพวกฟิกเกอร์ แล้วก็พวกกันพลา อืม จะมีพวกกล่องจุ่มนะ นี่ก็ขายพวกโมเดลตัวเล็กครับ
เข้าใจความรู้สึกกันไม่แบบมาแล้วแบบไม่ได้ของ ตังหงิดตังหงิด
เรื่องนารูโตะก็มี นี่เรื่องอะไรผมไม่รู้
เก็บอะไรบ้างเป็นแบบ
นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิกเกอร์โมเดล อ่าพวก art toy ที่มีประกาศไทยด้วย สองร้อยบาทนะครับประกาศไทย สวยสวยสวย เนี่ย เยอะมากครับถ่ายแต่ไม่หมด นี่มีสแลมดังนะครับเป็นเซตเลย แล้วก็มีโดเรมอนนะครับ โดเรมอน มีเยอะมากมีชินจังด้วยครับ ชินจังนี้ไม่เห็นราคา โอ้ยเยอะมากครับ แล้วก็เป็นร้านขายของเล่น อืมขออนุญาตนะครับ มีราคาติดไว้ครับ อืม
เขาไปขนของกันเยอะ
โอ้ นี่กล่องจุ่ม นี่มีเรื่องของ Predator ด้วยครับ โอ้ชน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 กระจกใสมาก อืม ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เจ็ดพันแปดร้อย นะไดโนเสาร์ครับ คนไหนที่ชอบของเล่นก็มากันได้นะครับ น่าจะโดนไปหลายอย่าง แล้วก็มีกล่องอะคริลิกใสครับ ไว้ใส่ฟิกเกอร์ใส่โมเดลตั้งโชว์ครับ โซนต่อไปครับก็เป็นโซนกล่องจุ่ม ร้านขายกล่อง แล้วก็มีโอ้โหละลานตาเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นเรื่อง Transformer ครับ ตัวหุ่นยนต์ที่แปลงร่างได้ครับ นี่ครับ
แม่ถ่ายรูปไปแล้วอะแม่ถ่ายรูปไปแล้วว่าแม่จอดชั้นหก
เนี่ยก็เป็นเรื่องอ่า X-Men ครับ Wolverine Spider-Man Iron Man กัปตันอเมริกา มีเชียงชี เป็นของค่าย Marvel นี่ของมี RoboCop ด้วย สามพัน แปดร้อยห้าสิบ บาท เรื่อง RoboCop นะ แล้วก็มี โอ้ มีแต่ของแร่ๆทั้งนั้นเลยครับทีนี้ คนไหนเป็นสายสะสมก็มากันได้นะครับ ที่เมกาสะพานเหล็กนะครับ เยอะมาก นี่เป็นตัวต่อของโดเรมอนนะครับ เรียกว่า ร้านนี้ นี่ก็เป็นกล่องจุ่มนะครับ เยอะมากครับร้านนี้ เราก็เดินขึ้นไปต่อด้านบนนะครับ นี่คือชั้นสามนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ชั้นสามของเยอะมากครับ ต่อไปเราไปดูกันชั้นสี่นะครับ โอ้โห เป็นกล่องจุ่มแล้วก็มีร้านขายบีบีกันนะครับ เป็นตัว อาร์ทอยครับ จำไม่ได้มันชื่ออะไร เอาขึ้นมาชั้นสี่ครับ ร้านนี้ก็น่าจะขายพวกธีมฮาโลวีนนะครับข้างบน เพราะมีหน้ากากอ่า ชั้นสี่นะ ร้านนี้ก็มัน จัดตู้อยู่ ร้านนี้ก็โอ้โหที่แปดร้อยห้าสิบนะตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบเขาดูผิดนะ
ควรจะเป็นงานสเกลราคาสามสี่ร้อย
มีอุลตร้าแมนเมลแดนนะครับ
แต่ปลอมมันมันปลอมง่ายแต่มันงานที่เพียบ
มีโซโลด้วยครับ
เฮ้ยอันนี้ทำสวยนะนี่เป็น
นี่น่าจะเรื่องชินจังแน่เลยพ่อของชินจังคนนี้ นี่มีลูฟี่นะครับ โอ้โหนี่ มาสค์ไรเดอร์ครับร้อยห้าสิบบาทครับเป็นพวงกุญแจ โอ้นี่มีสไปเดอร์แมนเดดพูลครับ นี่เก้าร้อยเก้าสิบตัวตัวนี้ครับสไปเดอร์แมนเก้าร้อยเก้าสิบบาท ไม่เยอะมาก เป็นพวงกุญแจก็มีเป็นฟิกเกอร์ก็มี ฝั่งนี้เป็นก็อดซิลล่า โอ้มีตัวที่เป็นมันไอตัวหุ่นยนต์ด้วยโอ้ เก้าร้อยห้าสิบบาท
เปิดตู้เล็กได้นะคะ
มีโดเรมอนนะ ตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กน่ารักจริงๆครับ มีอุลตร้าแมนนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ ไปครับ มีลูฟี่ครับ สองพันเก้าร้อย ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ โอ้นี่ราคาน่าโดนทุกตัวนะ เยอะมาก มีตัวเล็กก็มีครับราคาย่อมเยาครับ ตัวเล็กอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับตัวพวงกุญแจ มีแมงมุมด้วย ก็จะเป็นพวกโอ้มีตัว ขนาดเท่าตัวจริง นี้ อ่า The Walking Dead เนี่ย ถ้าจะบอกไม่แน่ใจ ออน The Last of Us อันนี้ก็เป็นเรื่อง Game of Thrones ครับเรื่องนี้ผมเคยดู มีตัว มีแจ็คสเปโร่ก็มี นี้ ไซเบอร์พัง สองศูนย์เจ็ดเจ็ดตัว สองพัน ห้าร้อย บาทครับ ก็มีกัปตันอเมริกานะครับ สองพันแปดร้อย แล้วเนี่ยราคา ฟิกเกอร์น่าโดนมาก มีเดดพูลด้วยครับ สไปเดอร์แมน เดดพูล อ่า แบล็คแพนเทอร์ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ มีมูฟลีน มีไอรอนแมน แล้วก็แอนท์แมนนะครับ แอนท์แมนราคา สองพันแปดร้อย ครับ โอ้โห มีพีเตอร์ สองพันห้าร้อย บาท โอ้โห เยอะมาก ร้านนี้ของเยอะมากครับ นี่อะไร แล้วก็มีไม้คาถาของแฮร์รี่พอตเตอร์ นะครับ เขาเรียกไม้ไม้กายสิทธิ์ป่ะผมไม่แน่ใจครับ ยกเซตนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โอ้ยโรบอคอปด้วย มีนินจาเต่าครับ นี่ตัวเดดพูลก็มีตัวตัวใหญ่ครับ ตัวนี้เท่าไหร่เดดพูล สามหมื่นแปดพัน บาทครับ โอ้นี่ตัวหลักร้อยก็มีครับเนี่ยหกร้อยบาท สไปเดอร์แมนพันเก้า อืม อืมอันนี้น่าจับก็ห้ามจับ น่ารักมากเลย อืม นี่เก้าร้อยบาทครับสปอนบ๊อบก็มีครับ มีคนเยอะมาก นี่ก็มีตัวไอรอนแมนกับฮักครับ โอ้นี่ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับชั้น เราไปต่อกันชั้นสี่ป่ะไม่แน่ใจชั้นห้านะครับเมื่อกี้ชั้นสี่ ขออภัยชั้นสี่ก็จะมีพวกกล้องครับ มีร้านกล้องขึ้นมาก็มี ครับผมขายพวกกล้องถ่ายรูปครับ กล้องดิจิตอลแล้วกล้องฟิล์มนะ มีกล้องมีเลนส์กล้องครับต่างๆแล้วก็กระเป๋ากล้องพวกอุปกรณ์กล้องต่างๆ อืม อืม โอ้ลิโอ้นิคอน อืม อันนี้ก็จะมีจำหน่ายอุปกรณ์กล้องมือสองมือหนึ่งแล้วก็ รับซ่อมกล้องเลยครับมีกล้องทุกค่ายทุกยี่ห้อครับมีทั้ง Canon Fuji Nikon กล้อง compact ก็มีนะ เนี่ย กล้อง แล้วก็กล้องฟิล์มก็มีนะ ก็เป็น ดี เอส แอล อาร์ ก็มีนะ ครับผม แล้วก็จะเป็น จำหน่ายพวกกล้อง อ่า ก็มีร้านรับซื้อ ขายแลกเปลี่ยนกล้องและเลนส์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์คนไหนที่ อยากได้สายคล้องคอนะครับเยอะแยะครับ สายคล้องกล้องแล้วก็ขาตั้งกล้องก็มีครับ อืม อืม เนี่ย นี่มี Canon แปดร้อย ดี ครับ แปดสิบ ดี เก้าสิบ ดี แล้วก็เลนส์เจ็ดสิบสองร้อยครับ เลนส์ขาวก็มีครับ แล้วก็เป็น Sony เอ เซเว่น ทู ครับ Lumix ก็มีครับ เยอะมาก ครับ ก็มี อ่านะแล้วก็มีไลกาด้วย ไหนสายไลกาก็มาได้ครับ ต่อไปฮะ ก็จะมีร้านฟิกเกอร์บางช่วง แล้วก็อ่า ร้านนี้ก็มีกระเป๋ากล้องแล้วก็กล้อง กล้อง ดี เอส แอล อาร์ อ่า ห้า ดี หก ดี Mark ทู แล้วก็มีพวกกล้องฟิล์มนะ Nikon อ๋อ อ่าครับ ก็มีพวกเคสกล้องกล้องฟิล์มต่างๆ มีฟิกเกอร์ อุปกรณ์กล้องเยอะมากครับ มีเคสกล้องต่างๆ แล้วก็ ไอตัวฝาปิดกล้องนะครับ เนี่ย คอมแพค อืม อืม คนไหนชอบกล้องก็มากันได้ นี่มีขาตั้งกล้องนะเทียบนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย แล้วก็ สามพันห้าร้อย ก็มีครับ ตัวใหญ่ โอ้คุ้ม มีอุปกรณ์ครบครันนะครับ เรื่องกล้องไม่ว่าจะกระเป๋ากล้อง กระเป๋ากันกระแทกก็มีนะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอ่ากันพานะครับ ตัวเล็ก แล้วก็ เจอเซียนออโต้รายการสอบพาซิคีสมันเลย
ครับลองดูก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้
ขอโทษนะครับ อืม แล้วก็มีสี ต่างๆของทามิยา อันนี้ไซส์ เอ็ม มิว medium grade แล้วก็มี สีฟ้านี่มันน่าจะเป็นสะสมนะ นี้ สองจุดศูนย์
มีคนเดียวแหละที่ซื้อของเนี้ย
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจช่อง GREENTEA TV ด้วยครับ ขอบคุณครับผม